สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม นี่ค่ะ นกแก้ว cockatiel สายพันธุ์แก้มเหลืองนะคะ สายแก้มเหลืองค่ะ สายแก้มเหลืองตัวผู้ค่ะ เพศผู้นะคะ ทั้ง4ตัวเนี่ย ขอบอกว่าทำยากมากค่ะ ใช้เวลาตั้งหลายปีนะคะ เกือบ4ปีค่ะ ถึงได้ก็พัฒนาสายพันธุ์ต่อยอดมาเรื่อยๆ จับตัวนี้ใส่แบบนี้ จับสายนี้เข้ากับตัวนี้ เผื่อจะได้มาค่ะ มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยค่ะ ผู้แก้มเหลืองนะคะ ก็เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กเก็บค่ะ เด็กเก็บนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าสายพันธุ์แก้มเหลืองเพศผู้เป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะ เผื่อจะได้มา แล้วก็คนที่ได้มาก็เชื่อว่าไม่กี่คนไม่กี่ฟาร์มนะคะ ที่ได้มา ก็ได้มาส่วนใหญ่เขาก็ไม่ปล่อย เก็บเด็กเก็บ ส่วนเราชอบสายแก้มเหลืองค่ะ ดูแล้วมันพลิ้วดีค่ะ ก็พยายามพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์แก้มเหลืองมาตลอดกว่า4ปีนะคะ ถึงได้เพศผู้ ส่วนใหญ่ก็จะได้แต่เมียแก้มเหลือง เมียแก้มเหลืองตลอดค่ะ ก็รอแบบเป็นอะไรที่แบบสมใจที่เรารอคอยเนาะ <laughs> ก็นกบ้านน้องปลื้มนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มปล่อยแล้วค่ะ พักรังมานานแล้วค่ะ ก็จะเริ่มปล่อยแล้ว พักรังมาให้เขาแบบร่างกายเขาเต็มที่ค่ะ ก็เคล็ดลับนะคะ ถ้าใครอยากได้ผู้แก้มเหลืองเนาะ ก็เราก็พัฒนาของเรามา เราก็เชื่อมั่นแล้วว่าเราทำได้ ทำแบบนี้ เอาตัวนี้เข้าตัวนี้ถึงจะได้สายพันธุ์ผู้แก้มเหลืองนะคะ ก็เอาสปิทแก้มเหลืองค่ะ สปิทแก้มเหลืองเข้ากับตัวเมียแก้มเหลืองนะคะ ถึงจะได้แก้มเหลืองเพศผู้ค่ะ เราทดลองมาแล้วผ่านมาแล้วต้องใช้เวลาได้มาก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ะ <laughs> ชอบค่ะ แก้มเหลืองมันสวยค่ะ แล้วแก้มเหลืองเพศผู้เพศเมียนี่คุยได้นะคะ สามารถพูดได้ค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็พูดได้ค่ะ ก็คือช่วงแรกๆเราก็นึกว่าเขาเป็นตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้ส่วนใหญ่เขาจะพูดกัน เพราะตัวเมียจะไม่พูดจะไม่คุย ก็หลงประเด็นไปสักระยะหนึ่ง พอเขาออกไข่ <laughs> ถึงรู้ว่าเขาเป็นตัวเมียค่ะ นี่คือ ผู้แก้มเหลืองค่ะ เป็นลูกของพ่อโทนแก่แม่กับแม่มุกกี้นะคะ พ่อโทนก็เป็นสปิตแก้มเหลือง เป็นลูกของแม่ทอง สวยค่ะ น่ารัก นกบ้านน้องปลื้มนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่ม ช่วงนี้เราก็จะเริ่มใส่รังให้แล้วนะคะ อยากได้หลานค่ะ อยากได้หลานแก้มเหลืองเพศผู้ค่ะ ก็ใครติดตาม ก็รอรับชมนะคะ งานนี้ก็ขอบตาดำเลยค่ะ ต้องช่วยเขาเลี้ยงค่ะ เพราะว่าสายแก้มเหลืองเขาเป็นอะไรที่ เดาใจเขายากค่ะ บทจะเลี้ยงก็เลี้ยงดีดี บทจะไม่เลี้ยงก็เอาเลย เขี่ยออกเนี่ย เราก็ต้องคอยดูค่ะ ต้องคอยช่วยเขานะคะ เราเป็นแม่นม สำหรับท่านที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ขอแนะนำว่านกแก้ว cockatiel นี่ เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายๆ ดูแลง่ายๆ แค่เน้นเรื่องความสะอาดนะคะ ความสะอาดก็เป็นหลัก เลี้ยงง่าย ขี้อ้อนนะคะ แก้เหงาได้ ใช้ถอนผมหงอกได้ด้วยค่ะ นี่เนี่ยตัวเนี้ยอันตรายมากเลย กัดนกอ่ะ ถึงตายนะคะ มุดไป เดี๋ยวจะไล่ออกค่ะ กัดเนี่ยอันตรายเลยค่ะ ถึงตาย นี่คือแม่ทองค่ะ แม่ทอง พูดได้ค่ะ เป็นแม่ของ น้องโทนที่ให้ลูกผู้แก้มเหลืองค่ะ น้องนิสัยดีค่ะ ก็เคยหลุดไปครั้งหนึ่งค่ะ แต่ก็กลับมา เด็กที่บ้านค่ะ อันนี้ก็แก้มเหลืองนะคะ น้องทิพย์ น้องทิพย์ค่ะ น้องจะ พิการตาข้างหนึ่งโดนแม่จิก แต่เราก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ เราดูแลของเราดีค่ะ น้องทิพย์ เชื่องค่ะ เนี่ยค่ะ อาการนกงอกค่ะ เลี้ยงไปก็รักผูกพัน ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อนะคะ แต่เราไม่ขายค่ะ อันไหนเรารักเราก็จะเก็บไว้ค่ะ เป็นอาการนกงอก ยิ่งโตยิ่งผูกพัน ถ้าใครแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แนะนำนกแก้วนี่แหละค่ะ เลี้ยงง่าย เหนื่อยๆมาจากงานนะคะ มานั่งมองเด็กๆนะคะ มันมีความสุขค่ะ น่ารักอ่ะ ขี้อ้อนอ่ะ ซ้ายก็เรียกแม่จ๋า ขวาก็เรียกแม่แม่จ๋า โอ้ย เนี่ยตัวนี้ช่างเจรจาเลยค่ะ กำลังจีบสาว แต่นี่แหละนกคู่แรกเลยค่ะ อันนี้ภรรยาของนายโทน พ่อโทนที่ให้ลูกแก้มเหลืองค่ะ ก็จะเริ่มปล่อยแล้วค่ะ นกบ้านน้องปลื้มนะคะ เป็นนกบ้านๆค่ะ ไม่ใช่ฟงไม่ใช่ฟาร์มนะคะ เกิดจากอาการนกงอกค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เยอะก็แบ่งปัน ก็ราคาไม่แพงหรอกค่ะ แบ่งปันกันไป ช่วยๆกันเลี้ยง ก็อยากแนะนำนะคะ นกบ้านเป็นนกที่ค่อนข้างจะปลอดโรคนะคะ เพราะว่าเลี้ยงอยู่บ้านการดูแลก็ดี ก็แนะนำนะคะ นกบ้านปลอดโรคค่ะ สวยๆค่ะ อั่งเปา นกที่บ้านนะคะ ตัวเมียนะคะ แต่คุยอ่ะก็งงเหมือนกันค่ะ ก็น้องก็คุยได้อ่ะ ก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นตัวผู้ ก็เรียกครับผมครับผม ไหนได้ตัวเมียค่ะ เนี่ยแหละพ่อโทนค่ะ พ่อโทน พ่อโทนกับภรรยาของเขาค่ะ สปีดแก้มเหลือง พ่อโทนกับภรรยาของเขาค่ะ นี่คือครอบครัวของเขาลูกของเขาค่ะ ผู้แก้มเหลืองนะคะ ได้มาก็ชื่นใจสุดๆแล้วค่ะ เนี่ยลูกเขาก็แยกไว้กรงข้างนอกก็ค่อนข้างจะตื่นหน่อยนึง เพราะว่าข้างนอกเสียงดัง นกแก้ว cockatiel เนี่ยเป็นนกที่ขี้ตกใจง่ายนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ